สวัสดีครับผม วันนี้อยู่กับคลิปพาแมนยูคว้าแชมป์ อี พี ห้า นะครับผมหลังจากที่เราไม่ได้ลงคลิปมาประมาณ สอง เดือนนะครับผม วันนี้เตะที่โอลด์แทฟฟอร์ดนะผมต้อนรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับผม นี่ครับเดินเข้าสนามมาแล้วครับ ดาน ดาโล ลุคชอครับผม คาเซมิโร่แม็กไกว นี่ครับเดินตั้งแถวหน้ากระดาน สวัสดีครับวันนี้โอนาน่าไม่ฟิตนะผมผมเลยเอาบายินเดียลงแทนนะครับ อันนี้ครับผมพระเอกของเราเออร์ลิงฮาแลนด์ครับผม เผื่อใครสงสัยนะผมว่าฮาแลนด์มีซูดกับเอ็มบัปเป้มาอยู่แมนยูได้ไงก็กลับไปดู อี พี อี พี หนึ่งได้นะครับผม ห่างหายกันไปนานครับสำหรับซีรีส์พาแมนยูคว้าแชมป์สามเดือนเอ้ยประมาณสองเดือนนะครับผม มาครับตั้งเตะลูกนี้ครับเป็นทางด้านของยูไนเต็ดนะผมได้เปิดก่อนนะ เดี๋ยวตอนนี้ผมใช้ เอ ไอ เล่นแทนนะผมเดี๋ยวผมพากย์เสียงเอา มาบอลที่คาเซมิโร่จ่ายสั้นมาที่คอบบี้เมนูให้ขึ้นมาคาเซมิโร่ไม่กดเฮ้ยฮาแลนด์ฮาแลนด์แล้วเขา โอ้ยเป็นแรงกูเนี่ยเอ็มบัปเป้ปั่นยังยังยังฮาแลนด์ลูกนี้ผมนิกโป๊ปจับไว้ได้ อาจจะมีผิดพลาดนิดนึงนะผม ลิ้นพันกันนิดหน่อยนะครับ ฮาแลนด์ ฮาแลนด์ลูกนี้ครับออกขวามาที่บูโน่แล้วเอ็มบัปเป้ลูกนี้ครับเปิดขึ้นมาวินซุสโอ้ไม่ได้ครับ จาคอบมูฟี่ ออกขวามาครับที่ เฮฟวี่ บาเนสนะผม กิมาไลส์ซ้ายมาที่ติโน่ และแอนโทนีกอร์ดอนโอ้ไม่ได้ครับ บายินเดียครับผมให้ซ้ายมาที่มัทเทลิก ใช่ครับลูกชอชอวิ่งขึ้นมาให้ไปครับที่คอบบี้เปโน แล้ว มาที่วิสุทวิสุทหลอกไปหนึ่งที่หนึ่งที่แล้วจะเปิดไหมเปิดเข้ามามาแล่นลำลูกนี้ครับหนึ่งศูนย์ครับ เออร์ลิงฮาแลนด์ครับผมแหม เป็นลูกเปิดของอ่าวินิซิอุสจูเนียร์นะครับผมแล้ว ยกขึ้นมาให้เออร์ลิงฮาแลนด์นะผมนาทีที่สิบสี่นะครับ ลูกนี้เดี๋ยวผมวินิซิอุส เปิดเข้ามาแล้วฮาแลนด์หม่งครับลูกนี้แหม สวยงามจริง อันนี้เป็นแมตช์ที่ประมาณยี่สิบสี่ของ ของอ่า ลีกแล้วนะครับผม เหลือประมาณสิบสี่แมตช์นะผมก็ จะได้ถ้วยรางวัลนะผมเดี๋ยวผมน่าจะถ่ายทำอีกสอง อี พี นะก็คือเป็น อี พี ของลิเวอร์พูลแล้วก็ อี พี ที่คว้าแชมป์นะครับผม มาครับ ที่เอ็มบัปเป้ ออกขวามาเอ็มบัปเป้ speed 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 เข้าไป speed เข้าไปแล้วโอ้โหหลอกหลังไปก่อนครับเอ็มบัปเป้ นิกโป๊ป ถูกตั้งเตะ เห็นว่าที่แดนเบิร์น เลนสั้นมาที่โตนาลี่ โตนาลี่ขวาไปครับ อิซัก ขึ้นมาที่โตนาลี่แล้วขวาไปที่เฮเวอร์ จาคอบเมอร์ฟี่ ไม่ได้ครับ บายินเดีย ตั้งแต่ลูกนี้เล่นสั้นมาที่เดลิก แล้วแม็กไกว แม็กไกวคาเซมิโร่ ขึ้นไปที่มัทเทลิกนะครับผม ขวามาที่แม็กไกว แล้วให้บูโน่เฟอร์นันเดสขึ้นแม็กไกว เขาไปนูขวาให้ที่บูโน่ลูกนี้ครับ เอ็มบัปเป้ขึ้นมาบูโน่ บูโน่หลอกทีนึงแล้วเอ็มบัปเป้ครับลูกนี้เหมือนจะหลุดแล้วยิงลูกนี้ครับโอ้โหติดนิกโป๊ปครับ หาแลนยังทันนะผม เจอฟาเบียน แล้วไมนู ไมนูล็อกขวาล็อกขวาไม่ไม่โอ้โหมันไม่ล็อกขวาว่าไมนู เจอบัตแมนเคลียร์แล้วครับลูกชอ วันนี้เขาบีเมนู ไม่ดูแล้วลองมาที่ลูกชออีกทีแล้วเปิดเข้ามาโหไม่ได้ครับ เป็นคอร์เนอร์ของยูไนเต็ดนะ บูโน่เฟอร์นันเดส บูโน่ โอ้ย คอร์เนอร์ครับ มี มีซุดนะผม มีซุด หลอกมาให้บูโน่เหมือนจะไม่ทันนะผมแดนเบิร์นเคลียร์ไปก่อนครับ เป็นลูกทุ่มนะผม เอาข้างไป ลูกชอ ทุ่มมาที่คาเซมิโร่เขามีเมนู มาที่เวนิซิอุสเนี่ยเวนิซิอุสให้ซ้ายมาที่ที่ไมนูแล้วเปิดมาโอ้โหไม่ได้ครับนิกโป๊ป จับไว้ได้แล้ว จับเตะขึ้นไปครับ คาเซมิโร่ เคครับดักไว้ได้แล้วไมนูขึ้นมาที่คาเซมิโร่เดลิก ขวามาที่แม็กไกว ขึ้นไปที่คาเซมิโร่แล้วแม็กไกวอีกที ยกขึ้นมาครับดาโล ดาโลจดๆจ้องๆแล้วให้กลางมาคาเซมิโร่ เออร์ลิงฮาแลนด์เออร์ลิงฮาแลนด์ให้แบบเปเป้เปมปาเป้ ลองที่ลองดีแล้วแตะยาว ดิจิตอลโอ้โห ได้ออกไปแล้วนะผมโอเคครับ เป็นลูกตั้งเตะของอ่านิวคาสเซิลนะผม ฟาเบียนให้มาที่แดนเบิร์น แดนเบิร์น โอเคครับ ครึ่งแรกเป็น อ๋อยูไนเต็ดขึ้นนำนะผมโดยลูกยิงของเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับ เหมือนทำสกอร์ได้ดีนะผม เกมนี้นะ ไม่น่าเป็นเสมอนะครับน่าจะเป็น อ่าอะไรวะ ชนะนะผมนั่นนี่ ตัวนาลี่ ตัวนาลี่ให้กลางมาครับอิซัก ขวาครับที่ดาโลมาไทลิกแม็กไกว มาไทลิก ให้มาบูโน่ คาบิเมนู ขวาไปครับโอ้โหถึงเฉย ดาโลดาโลหลอกแล้วให้ขวาเอ็มบัปเป้ทันไม่ทันนะผม แดนเบิร์นคือมาที่นิกโป๊ป กลางครับที่ฟาเบียน ออกขวาครับเมอร์ฟี่ บาเนส บาเนส เข้ากลางแล้วเปิดเข้ามากอร์ดอนได้ไม่ได้ครับเหมือนจะล้ำหน้านะครับลูกนี้ แต่ว่าบายินเดียคว้าไม่ได้นะครับผม ตั้งเตะครับบายินเดีย ยาวขึ้นไปครับฮาแลนด์ มาที่ไมนูขึ้นไปที่คาเซมิโล ออกซ้ายมาครับที่ลูกชอ ชอบบูโน่กิมาไลส์แต่ได้ บาเนส คืนไปครับที่ตนลี่แล้ว ก็ตอนลูกนี้ครับโอ้โหบอกไม่ได้ครับ ทางด้านของอ่าคาเซมิโลนะครับผม พุ่งบล็อกไม่ได้ทันนะครับ ยูสจูเนีย มาที่เมนู ให้มาที่บูโน่ เล่นออกซ้ายไหมครับที่วินิซิอุส วินิซิอุส ยังไงต่อยังไงต่อเลี้ยงเข้ามาไม่นูหูไม่ได้ครับ ขึ้นครับที่นิกโป๊ปแล้วแดนเบิร์น ซ้ายไหมครับ ติโน่ ติโน่ ลิปลิปลาเมโต ใช่หรอวะ อันนี้กระดอนครับมากลางไม่ได้ครับเดลิกตัดได้ บูโน่ออกขวาไปครับที่คีเดนเบเป้ เห็นแล้วครับลูกชอวิ่งจะแทงไหมโอ้โหไม่แทงครับติดบูโน่กิมาไลส์ แล้วแอนโทนีกอร์ดอนได้สวนแล้วครับจังหวะนี้ครับ ออกซ้ายครับที่อิซักเหมือนจะยิงได้ครับผมแม็กไกวครับ แม็กไกวจะพีไม่ได้ครับผมแม่ ไปเข้าทางแอนโทนีกอร์ดอนนะผมแม็กไกวรอ ดูครับจังหวะอิซักยิงไม่ได้ครับแล้วแม็กไกวไปเคลียร์อย่างนี้ครับแอนโทนีกอร์ดอนยิงเลยครับลูกนี้ไป ตีเสมอได้ครับหนึ่งหนึ่งนะ ครับที่ฮาแลนด์ คาเซมิโลโน่ ขวาไปครับที่เอ็มบัปเป้ ตอนนี้เหลือเวลาประมาณสิบห้านาทีนะครับ เอ็มบัปเป้แล้วลูกนี้โอ้โหแตะยาวเกินครับ บอทแมนเอ้าเหมือนจะเป็นจุดโทษนะผม โอ้โหกรรมการให้จุดโทษอย่างนี้บอยขอยิงเองแล้วกัน อย่างนี้บอยขอบอยขอเลย เห็นปะ เอ ไอ แป๊บนะครับ นี่ อ่ามันต้องนี่ครับผม บายินเดีย กลางๆไหมครับ บายินเดียลูกนี่ครับโอ้โหขึ้นนำเลยครับ สองประตูต่อหนึ่งครับผมกับบายินเดียครับ ลูกโทษลูกนี้ครับผมแม่ นิโป๊ออกขวาไปก่อนนะผมดูครับจังหวะเอ็มบัปเป้โดนเสียวบัตแมน อันตรายครับลูกนี้ บายินเดียจ้องจ้องแล้วซอยยิงโอ้โหกองกลางเป๊ะๆเลยครับผม ขึ้นนำครับผมสองประตูต่อหนึ่งนะครับ แล้วก็ ไปเล่นเหมือนเดิมไป <laughs> เอ ไอ เอ้าแม่งเปลี่ยนแล้วไม่เปลี่ยนนะผมไม่อะไรผมเล่นเองครับ บัตแมน มาที่แดนเบิร์น ตัวนาลี่ ความที่แอนโทนีกอร์ดอน กอร์ดอนโอเคครับคาเซมิโร่ เมอร์ฟี่มาที่โอ้โหเกือบโดนครับ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนตัวนะเหลือ เจ็ดแปด นาทีนะผมเอาพวก กานาชงกานาโชลงมานะครับ เอาโยโรไปแทนแม็กแกวร์นะ เชียร์เซ็กซี่ เฮ้ยมัสลาอุยไม่เอาลงได้ไงวะ เมสันเมาส์ผมตอนนี้เริ่มเก่งแล้ว ขวาอามัดเดียโลโอ้โห ไม่ได้ครับต้องนี่ครับเอ็มบัปเป้มาเล่นหลังไป แผนใหม่นะผมแผนแต่ง ไม่นะครับหลังเรามีแค่มัตไทเดลิกคนเดียวก็เกินเกินพอแล้วนะโอ้ผมลืมปิดการแจ้งเตือนนะผม โซเซเบอร์ เป็นช่องเหรอแต่ก่อนเล่นฟรีไฟนะครับ เอ้ยไม่อะไรปล่อยไว้อย่างงี้แหละ โอเคครับตัวนารี่ มาสลาอุยโอเคครับได้แล้วแถมฮิปที่อามัดเดียโล อามัดเดียโล เปิดหลอดม่วงไม่ได้ครับ โจลินตัน บูโน่กิมไลส์ ซานโดโตนารี แล้วเอ็มบัปเป้ตัดได้เฉยครับ อามัดเดียโล เห็นโอ้โหไม่ได้ครับบัตแมน เคลียร์ไม่ได้ครับเรนโดกานาโชอุ้ยปุ๊บจะปั๊บโอ้โหได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นใจเย็น ลูกชอเปิดลูกนี่ครับเซิร์กซีโอ้โหไม่ได้ครับ เหลือเชื่อครับเซิร์กซี จากลูกเปิดของลูกชอไม่ได้ครับแต่ไม่เป็นไรครับผมยัง เสมอเอ้ยยังชนะอยู่นะครับผมจากลูกยิงของ อังเดบายินเดียนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อันดับหนึ่งของลีกนะครับผม เหมือนนักเตะผมจะหายไปนะใครหายไปวะ ต้องไปซื้อนะผมเดี๋ยว ผมไปดูตารางก่อนนะผม ตอนนี้แอปท็อปเอสซีของเราก็เป็นคีอันเอ็มบัปเป้นะผมท็อปยี่สิบเราติดประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกคนนะครับผม มีเอ็มบัปเป้แล้วก็วินิซิอุสจูเนียร์บูโน่เฟอร์นันเดสนะผมอันดับสี่ แล้วก็วิเมโนนะครับอันดับเจ็ดนะเดียโก้ดาโลอันดับ สิบสามนะผมแล้วก็อเลฮันโดกานาโชอันดับ ยี่สิบนะครับ top score ก็เออร์ลิงฮาแลนด์ครับผมโหตอนนี้โดดเด่นแน่นอนครับ สามสิบเอ็ดลูกนะครับผม ดูทรงแล้ว รองเท้าทองคำพรีเมียร์ลีกมาแน่นอนครับ ก็โอ้โหมันฮาแลนด์แม่งยิงคนเดียวทั้งทีมนะทิ้งห่างมาเลยครับกับอันดับสิบแปดนะผมกับ วินิซิอุสจูเนียร์นะครับผม ตอนนี้ เราก็อันดับหนึ่งนะผมห่างอาร์เซนอลรองแชมป์ตลอดกาลเยอะอยู่นะครับผม ประมาณเก้าแต้มนะครับ เล่นไปแล้วยี่สิบสามนัดนะ เหลืออีกกี่นัดวะ เอ่อแล้วอีก ตอนนี้นี่ประมาณสิบสี่นัดนะครับผม สิบสี่ สิบห้า นัดประมาณนี้นะครับผม ก็ติดตามชมกันได้นะครับผมนะ จบแน่นอน สำหรับซีรีส์พาแมนยูคว้าแชมป์นะครับผม สำหรับ อี พี นี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะผมเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไร ขอให้คอนเทนต์กับเดิมนะครับ